พ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันในยามค่ำยามมืดอีกแล้วจ้า บ่ทันได้มืดดอกจ้า ใส่ต่อจ้าพี่น้อง ใส่ต่อจ้า สบู่เซรั่มจ้า สบู่เซรั่มโซพNB ราคา 89 บาทจ้า บ่ได้ทาอิหยังจ้า หน้าหนูบ่ได้ทาอิหยังคือเก่า สดคือเก่า ใส่แต่สบู่ มาจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันจ้า ฟองหลายจ้ะพี่น้อง ฟองหลายหลาย สบู่บวกเซรั่มจ้ะ ในก้อนเดียวจ้ะ ใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยจ้า ลูบไปเลยจ้ะพี่น้อง ถูไปลูบไปจ้ะ คำเว้าหนูอาจจะบ่หลายแล้วจ้ะ หนูมาทดลองให้พี่น้องได้เบิ่งกันจ้ะ ว่ามันเป็นจั่งใด มันดีอีหลีบ่ มันโอเคอยู่บ่ สำหรับตัวหนูเองนะจ้ะ สำหรับตัวหนูเอง หนูก็ว่าดี ว่ามันโอเค สิวหนูก็จางลงแล้ว ก็ใช้ไปเรื่อยนะจ้ะพี่น้อง ใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ต่อเนื่องจ้ะ ใช้ต่อเนื่องจ้ะ เห็นผลแน่นอนจ้ะพี่น้อง แต่สิวหนูนี่หนูก็คิดว่า หนูก็คิดอยู่แต่แรก เฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิลด มันค่อยสิเซาน้อ ก็เลยตัดสินใจลองสั่งสบู่เซรั่มโซพ NB นั่นล่ะจ้ะ มันดีจ้ะ มันดีอยู่ มันดีอีหลีอยู่จ้ะ สำหรับตัวเราเองก็มันดีหั้นล่ะ ปลอดภัยจ้ะพี่น้อง บ่มีสารอันตรายจ้ะ ส่วนผสมก็ว่านหางจระเข้ มะเขือเทศ มะขามป้อม ชาเขียว หัวหอมจ้ะ วิตามิน B3 ช่วยฟื้นฟูและปลอบประโลมผิว พร้อมบำรุงให้ผิวนุ่มเนียน เนียนนุ่มสะดวก ชุ่มชื่น ลดความมันบนใบหน้า ลดปัญหาผิวหมองคล้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิว ถูให้เบิ่งเลยนี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิถูอีกจ้ะ มีอั่นตาข่ายมาให้พร้อมจ้ะ หอมจ้ะพี่น้อง หอมหอม พี่น้องกินข้าวแลงแล้วบ่จ้า พากันได้อิหยังกินแลงน้อจ้า ฟองหลายจ้ะพี่น้อง ฟองหลาย กลิ่นก็หอม กลิ่นคือจั่งหมากแคนตาลูปนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ถ้าเสียงดังแหน่ก็ขออภัยเด้อจ้า ข้างห้องเขาเจ้าโซกันจ้า พากันนั่งกินซุมแซววัยรุ่นจ้า ของดีเราก็บอกต่อล่ะจ้ะพี่น้อง แต่หนูก็บ่รู้มาก่อนคือกัน หมู่บอกเดะนี่จ้า หมู่บอกก็เลยลองเบิ่ง หมู่แนะนำมาจ้ะ หนูก็เลยลองสั่งมาใช้เบิ่ง เทื่อมันดีกับหน้าเจ้าของ เทื่อลดสิว มื้อนี้ก็ขอตัวสิได้ลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม หนูก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อจ้า หนูสิพัฒนาเจ้าของให้ดีขึ้นไปจ้า ลาออกก่อนจ้า มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า